ทีเนี้ยสิ่งที่อาร์เซนอลอยากได้อะก็คือทางด้านของเบนจามินเซสโก้ค่ะ
ครับ
ซึ่งมีข่าวมาแล้วก็เอ้ยเหมือนยังไงยังไงแล้วก็เงียบๆไปแฟนอาร์เซนอลก็ใจไม่ค่อยดี แต่ล่าสุดนะคะเหล่าสาวก ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะได้แบบว่าชุ่มชื่นหัวใจมีความหวังขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเบนจามินเซสโก้กดติดตาม
<laughs>
Instagram อาร์เซนอลแล้วจ้า
อ่าสุดยอด
นี่ไงเขาไม่ได้มีแค่เน็ตนะเขามีใจด้วยแบบนี้นะคะก็แต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของค่าตัวของเซสโก้ก็แพงนะ
อ่า อืม
แต่ถ้ามองในความของเซสโก้กับโยเคเลสอย่างเงี้ย ก็แฟนปืนก็น่าจะโหวตเซสโก้มากกว่าโยเคเลสนะ
อืม ใช่เพราะว่า
มัน มีโพลมาแล้วด้วยนะ
เอาถ้าว่ากันตามตรงนะครับ เซสโก้เล่นอยู่ในบุนเดส
อืม
โยเคเรสเล่นอยู่ในโปรตุเกส
อืม
ถ้าเทียบระดับความยากของลีก ต่อให้ยิงกันห่างกันเป็น
ใช่
20-30 ลูกนะครับถ้าเทียบกันระดับของลีกเนี่ย
อืม
ฝั่งบุนเดสมันก็จะ มันต้องยากกว่าอยู่แล้วแหละทุกเรามา
แล้วอายุด้วย
อายุด้วย โยเคเรสนี่27
ใช่
ใช่ไหมเซส
น้องเซสโก้นี่น้อยกว่าน่า 22เองอะ
22 นะครับ
คือถ้าในมุมของเงินที่จะต้องทุ่ม ไปอะ
อืม
การได้นักเตะอายุน้อยมันดีกว่าอยู่แล้วไง